ใส่ถุงค่ะ บรรยากาศ คือขายไก่เขย่า <laughs> เล่น บรรยากาศฝนตกตอนเช้าๆ นอนอย่างอบอุ่นเลย ลูกปลานิลติดเบ็ด อันนี้ปลากา ปลากา ปลากา ตัวน้อยๆ หมากถั่วนะบ่เนาะ อาจสิตกแต่เมื่อคืนนี่เนาะ ตกจักทุ่มให้ขึ้น วันที่ฝนตก นางก็จะมานอนรวมกัน เห็นโพสต์หวยว่าจะคืนเสร็จมัน มันเลอะมันเล ไปกินเป็นอาหารแมว มาแล้วค่ะ อะไรคะลูก
ได้แล้วจ้า
ได้แล้วจ้า อิหยังล่ะคะ
ข้าว
โอ้ ข้าวไก่เขย่า ของใคร
ข้าวไก่เขย่า
ข้าวไก่เขย่าตื่นขึ้นมาเป็นเล่นค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตื่นขึ้นมาขายของอย่างเดียวเลยค่ะ
ข้าวไก่เขย่า
มันจะโดนนะนี่ เอา ฝนตกสบายไหมคะ
สบายค่ะ ข้าวไก่เขย่าก็กินอีกค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวไปทำข้าวไก่ เดี๋ยวจะเอาไอติมอีกไหมคะ
ไอติมหลังอาหารเหรอคะ
ไอติมค่ะ เอาไหมคะ
รสอะไรคะ
รสมีรามี หมดทุกอันเลยค่ะ
รสกะทิ รสกะทิมีไหม
มีค่ะ
มีค่ะ โอเค เอารสกะทิให้หน่อยนะคะ
ค่ะ เอารสกะทิ
รสกะทิหนึ่ง ทุเรียนหนึ่ง
รสกะทิหนึ่ง ทุเรียนหนึ่ง
อุ่นย่างไปพุ่นได้ปะ มองเพิ่น หกตื้อๆ เลยเฉพาะ <laughs> เดี๋ยวก็ขนมเค้กขึ้น <laughs> โอ้ย ปลาไหม้หมดแล้ว หมดหรือยัง ตำบักถั่วบ่นอ ยายกะหมกหน่อไม้ในบ้าน
ทุเรียนเอาไว้ตรงนี้นะคะ
ปลาไหม้หมดแล้ว ข้าวก่อน ชุบ ชุบ ตัวน้อยอีหลีเด้อพี่น้อง ตัวน้อยๆ ส่ำปลาเข็งไง ติดเบ็ดติดตะขอเนาะ ย่านมันตาย
ฝั่งนี้รสทุเรียนนะคะ ฝั่งนี้รสมะพร้าว
อะไรนะ
ฝั่งนี้รสทุเรียน ฝั่งนี้รสมะพร้าว
อ๋อ โอเค แวบๆ อันนี้หอมใช่ไหมล่ะ หอมใช่ไหมล่ะ หอมใช่ไหมล่ะ ออกไปแล้ว